ข้าวต้มวันนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่ หมอเน้นให้นมเพิ่มป้อนไม่ทันกันเลยทีเดียว กินนมเก่ง กินน้ำเก่ง พุงน้อยๆของน้องเนี่ยทำงานได้ดีเยี่ยมมากครับ อึเป็นครีม ไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวให้พี่หมอต้องกังวลใจ ระบบขับถ่ายของน้องเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ยหมอยังให้จุลินทรีย์ไบโอติกกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นป้อนให้น้องกินในทุกวันในส่วนบาดแผลตามร่างกายและสะดือเนี่ยแห้งหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่อวัยวะเพศกับเล็บที่หมอยังคงทำความสะอาดดูแลอย่างต่อเนื่อง ระดับน้ำตาลในเลือดตอนนี้เนี่ยปกติ ผลตรวจเลือดล่าสุดค่าตับปกติ ค่าเม็ดเลือดแดงดีขึ้น ส่วนค่าไตเนี่ยสูงนิดหน่อย แต่หมอบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวหมอเนี่ยดูแลต่อเอง เพราะสภาพทั่วไปของน้องเนี่ย
ต้มเดินโชว์หน่อย
ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดช่วงนี้รอลุ้นกันครับว่าน้องเนี่ยจะเดินได้เมื่อไหร่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในช่วงนี้ แต่น้องเนี่ยดีขึ้นรายวันนะครับ พยายามพยุงและประคองตัวได้ง่ายขึ้น ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการบำบัดอยู่ทุกวันครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือน้องเนี่ยเรียนรู้เพื่ออยู่รอด
เหนื่อยอะพี่ไม่ไหวอะสู้แรงช้างไม่ไหวเลย
หนูอย่ารังแกพี่เฟิร์นเยอะสิลูก
มันแค่จัดขาจัดขาให้ไม่เบี้ยวก็เหนื่อยแล้วจัดขาให้ตรงอะไม่ไหว
ถ้าหนูอยากลงหนูลงตรงนี้เลยลูก
แผนการรักษาเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเนี่ยหมอใส่เฝือกให้ข้าวต้มอย่างเท่เลยครับ เป็นดีไซน์เฉพาะสีสันออกมาเนี่ยเก๋เชียว ทุกขั้นตอนการดูแลหมอพยายามปรับเปลี่ยนเพื่อให้การดูแลและช่วยเหลือน้องได้ง่ายขึ้น เพราะลูกช้างป่าตัวค่อนข้างใหญ่ น้ำหนักก็เยอะ วิธีการจัดการในรูปแบบต่างๆ จึงจำเป็นต้องปรับให้เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยของน้อง ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้น้องได้รับการดูแลที่ดีที่สุด และสามารถฟื้นตัวกลับมาแข็งแรงได้รวดเร็วที่สุดด้วยครับ ขอบคุณทุกๆการดูแลครับข้าวต้ม หนูทำได้ดีแล้วนะ สู้ๆนะ อนาคตข้างหน้าเนี่ย มีเรื่องราวตื่นเต้นมากมายรอหนูอยู่นะ สู้ๆนะ